ครับ วันนี้เรามาเปิดตัวกันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือว่า ในอนาคตจะเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยนะครับ ว่ามีอะไรมั่งครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่นะครับ การตรวจคัดกรอง
Please wear a mask.
ผ่าน ฮะ อะไร <laughs> อะไร <laughs> งง ครับวันนี้เราก็มาดูนะครับ ว่ามีอะไรมั่งครับนนครับ อ้าว กล้องซูมสิ นี่นะครับ รถไฟความเร็วสูงยังไม่เปิดนะครับ เปิดก็เฉพาะรถไฟทางไกล การจองตั๋วนะครับ อยู่ฝั่งไหนเนาะ อันนี้รถไฟสายสีแดงชานเมืองนะครับ นี่นะครับ ใหญ่โตโอฬารนะครับ เดี๋ยวไปเราไปรถไฟทางไกลกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอตรงหน้าด้วยแหละครับ ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ จุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟทางไกลครับ ตั๋วล่วงหน้านะครับ กว่าจะมาถึง หอบกิน <laughs> เนี่ยครับ ทุกสาย จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มเปิดแล้วครับ นี่ครับ เปิด สายอีสาน สายใต้จะเป็นสีแดง ทุกสายจะเป็นสีชมพู บัตรโดยสารสายใต้สี สีแดงนะครับ นี่ครับ สาย จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงยี่สิบสามช่อง แล้วยังมี จุดจำหน่ายสินค้าเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ นี่ครับกาแฟแล้วนี่ครับ กว้างขวางไหมล่ะ กว้างขวางไม่ละเนี่ย <coughs> ไปทดลองนะครับ เป็นไปทดลองนะครับ
สถานะรายงาน อี ไอ เอ ได้รับความเห็นชอบแล้ว อยู่ระหว่างกระทรวงคมนาคมพิจารณาเสนอขออนุมัติคณะรัฐมนตรี
เนี่ยครับ
คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
อันนี้ผมที่ถ่ายทำอะไร